สวัส สวัสดีทุกๆคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MistaTalkTime ซ้ำหลายรอบแล้วเนี่ย มามาหลาย take แล้วเนี่ย ก่อนที่จะมา take take นี้นะฮะ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมเนี่ยอยากจะได้มาก แต่ผมกำลังคือตั้งใจว่าจะทำหนังสือเล่มนี้เป็นคลิปเลยเว้ย คือก็เป็นคลิปนี้นี่แหละ โอเค ก็หนังสือที่ว่านั้นนะครับ ก็คือหนังสือเรื่อง Jojonium จริง เท้าความก่อนผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบ Jojo มากเลยเว้ย คือชอบทั้งแบบอนิเมะและก็อยากจะอ่านเป็น manga ด้วย และตอนนี้ผมก็สั่งซื้อตัว manga ภาคห้ามาตอนช่วงปลายปลายภาคแล้ว แล้วก็ตอนจบภาคสามมาเลย คือราคารวมเบ็ดเสร็จคือสามร้อยสิบบาท รวมค่าส่งแล้วนะ ค่าส่งสามสิบบาท คิดเอากันแล้วกัน มันเท่าไหร่ แล้วพอหลังจากที่ผมมาดูรีวิว รีวิวหนึ่งของ Jojonium แล้วผมมาคิดอีกที ไอ้เหี้ย แทนที่กูจะเสียตังค์ประมาณร้อยสามสิบบาท เฮ้ย แต่มันก็คุ้มนะ ในความคิดผมเนี่ย แต่ในความคิดผมเนี่ยมันก็คุ้มเพราะว่าภาคห้าของ Jojonium ยังไม่ออก แต่ภาคสามของ Jojonium เนี่ย มัน มันไม่รู้มาถึงจุดจบแล้วหรือยัง แต่ว่าเท่าที่ผมไปดู spoil มาแล้วเนี่ย เล่มสิบเจ็ดออกแล้ว ก็คือน่าจะเป็นช่วงปลายๆแล้วแหละ ผมก็แบบ เออ ไม่ต้องซื้อ Jojonium เล่มสิบเจ็ดละ แต่ว่าความคิดความคิดนี้เนี่ย ผมก็เลยกลับมาคิดใหม่เว้ยว่า เออ เราจะทำคลิปแบบ เออ reaction ก่อน ก่อนและหลังได้ Jojonium อันนี้เป็นคลิปก่อน และคลิปหลังเนี่ยจะเป็นรีวิวสดๆไปเลย รีวิวสดๆแบบ เออ ความรู้สึกผมที่มีต่อหนังสือเล่มเนี้ย มัน มันคุ้มไหม มันมีความคุ้มค่ามากน้อยเพียงไหนสำหรับผม และก็ผมในฐานะที่ผมชอบ Jojo อยู่แล้วนะครับผม ก็อันนี้เป็น reaction ก่อน หลังจากที่ผมซื้อ Jojonium แล้ว เราจะมารีวิวกัน โอเคนะ งั้นก็ตัดภาพไปยังที่ผมรีวิวได้เลย วันนี้วันที่ อ่า สิบเจ็ด สิงหาคม ของน่าจะมาถึงประมาณไม่ ไม่กี่วันนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว้าไปตรงนั้นเลย ไปโอเค ในที่สุดก็ได้มาละ ไอ้หนังสือ Jojonium นะครับผม เดี๋ยวเราไปหาสถานที่ unboxing กันเลยดีกว่า ว่าในนี้จะมีอะไรบ้าง แต่ต้องไปขอกรรไกรก่อน ไปได้เอากรรไกรมา โทษที โอเค งั้นไปที่ร้าน เอ่อ สิงหาปาร์คเลย เดี๋ยวผมไปสั่งอะไรมากินด้วย จะได้มานั่งทำคลิปด้วยกัน คลิปนี้มีแต่เสีย เลยนะครับผม ซึ่งตอนที่ผมซื้อมานะครับผม ตอนที่ผมซื้อมานะครับผมก็จะเป็นเรื่อง Death สิบสาม นะครับผมก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ตอน Death สิบสาม เลยคือใครที่ไม่รู้ว่า Death สิบสาม เป็นยังไงคือเป็นอย่างนี้นะครับผม อ่า สแตนของเด็กน้อยนะครับผมที่เข้าทำร้ายคนในฝันนะครับผมก็จะเป็นเริ่มตอนของ Jojonium เล่มที่สิบสองเลย โอเค เรื่องราวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมคือมีการเอาฉบับเก่ามาแปลใหม่ทั้งหมดเลยนะนี่ก็คืออย่าคิดว่าเป็นลายเส้นใหม่นะนี่เห็นไหมเออนี่แหละ อันนี้ พิเศษอย่างหนึ่งคือตรงนี้จะเป็นภาษาญี่ปุ่นที่เป็นสัญลักษณ์ของโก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 อะไรสักอย่างที่เป็นมีมกันอะโอเค และตอนแถมท้ายนะครับผมก็คือนี่ครับผมก็คือประวัติของตัวละครคืออะไรนะเขาเรียกว่าฮิโรฮิโกะอารากิเล่าถึงต้นกำเนิดของตัวละครนี้ครับผมจะเป็นตอนพิเศษสำหรับ Jojonium เท่านั้นนะครับผมที่หาไม่ได้ในสมุดเล่มเก่านะครับผมอาจารย์เขาก็จะอธิบายเอาไว้อย่างดีว่าต้นกำเนิดตัวละครเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมผมมองอาจจะไม่มองกล้องนะแต่ผมรู้สึกว่าเออมันมีคุณค่าสำหรับนักสะสมและก็แฟน Jojo อย่างแน่นอนเลยนะครับผม ก็จบไปแล้วสำหรับรีวิววันนี้แต่วันนี้แถมพิเศษถ้าผมตกรอบอะไรไปเดี๋ยวผมค่อยไปรีวิวอีกทีนึงก็แล้วกันที่หอนะครับผมก็ น่าจะไม่มีอะไรตกตกหล่นแล้วนะ คุณค่าที่ได้ใช่ ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าคุณค่าที่ผมได้คืออะไรหนึ่งในฐานะที่ผมเป็นแฟน Jojo เนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบการ์ตูนเรื่องนี้และผมอยากจะสะสมแบบคืออยากจะซื้ออะแล้วก็อยากอ่านให้หมดเลยครบทั้งซีรีส์อยากให้อ่านให้หมดครอบคลุมถึงโจโจเลียนด้วยนะครับผมตอนนี้ผมยังไม่มีหนังสือ Jojo ตัวไหนเลยที่เป็นแบบ comic book แต่นี้ที่เราจะมาแกะกันคือสิ่งที่พิเศษจริงๆพิเศษสำหรับคนดูช่อง Mista Lifestyle เท่านั้นนะครับผมก็คือจะเป็นตอนแถมนะคือตอนตอนแถมของผมเองเนี่ยในคลิปนี้นะโอเคมาดูกันเลยไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงท้ายนะครับผมนี่นะฮะก็จะเป็นหนังสือจาก ร้านขายดีที่ชื่อว่า เอ็น โอ Book นะครับผมก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับถ้าใครอยากจะไปซื้อหนังสือเก่าๆของเขานะฮะผมแนะนำเลยนะครับผมโอเคเรามาแกะกันเลยนะครับคุณ ครับผม ก็จะเป็นกล่องกล่องบริษัทน่ารักที่สุดนะผมก็ไม่รู้เป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไรแต่เราจะมาดู เป็นเล่ม original นะครับผมจากเมื่อสามสิบปีที่แล้วเขายังสะสมแล้วเขาเอามาขายนะครับผมก็ถือว่า นี่ครับท่านผู้ชม นี่ Jojo ล่าข้ามศตวรรษภาคสามตอนสุดท้ายนะครับผมเล่มเก่าเลยครับผมเล่มเก่ามากๆนะเรามาเปิดกันเลยครับผม นี่ครับผม อุ้ย เก่ามากเลย หน้าหน้ามันขาดปะนี่ครับผมมันจะขาดนิดนึงนะครับผมไม่เป็นไรเนาะอันนี้ดู หนังสือเมื่อสามสิบปีที่แล้วครับผมสมัยตอนที่พ่อผมยังเด็กๆอยู่เลยนี่คือภาคสามนะครับผม นี่ฮะตอนสุดท้ายภาคสามพอดีเลยเห็นไหมรูปภาพก็จะเป็นตอนที่ เอ่อน่าจะตอนสุดท้ายของภาคสามนะผมว่าอันนี้นะครับผมเป็นตอนที่ อุ้ยกลิ่นหนังสือก็ถือว่าเก่าพอสมควรเลยอันนี้ก็เป็นภาคที่ นั่นแล้วนะครับผม โอเค นี่ครับผม ก็จะเป็น Jojo ภาคสุดท้ายของภาคสามและอีกอย่างผมซื้อตอน เล่ม ห้าสิบแปดเอ้ยผมสั่งเล่มหกสิบไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเคโอเคโอเคถือว่าไม่เป็นไรอันนี้ครับผมก็จะเป็น Jojo ล่าข้ามศตวรรษนะครับผมเล่มที่ห้าสิบแปดที่จริงผมสั่งเล่มหกสิบนะแต่ถ้าใครคิดดูคลิปนี้ก็อย่าลืมเขา นี่ครับห้าสิบเก้านะครับผมก็จะเป็นภาคห้านะครับผมของโจรูโนโจบาน่านะครับผมนี่เห็นไหม นี่คือลายเส้นเก่าของอาจารย์นะครับผม โอเคเราเรามาเปิดดูทีละหน้ากันเลย ก็จะเป็นภาคห้านะครับผมลายเส้นอาจจะอ่านยากนิดนึงนะก็ไม่เป็นไรนะครับผม นี่มีตอนที่อาบาคิโอตายด้วยนะครับผม นี่ครับผมนี่นะครับผม เป็นตอนที่นี่ครับผมห้าสิบ แปด ตอนเมื่อสมัย สามสิบ ปีก่อนนะ ยังไม่มีการรวมเล่มนะครับผม นี่นะครับผม ถามว่าในฐานะที่ผมเป็นคนที่ชอบ Jojo อยู่แล้วเนี่ย ผมรู้สึกดีใจไหม ดีใจมากเลยเว้ย เออ ผมได้มาหาหนังสือที่มันแทบจะไม่มีอยู่แล้วในปัจจุบันทั้งสามเล่มนี้นะ เออ ผมรู้สึกเดี๋ยวผมไปอ่านได้จบก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมารีวิวกันว่ามันมีคุณค่ายังไงบ้างสำหรับทั้ง Jojonium แล้วก็หนังสือทั้งสามเล่มนี้ ไป งั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตไปสั่งกาแฟกินก่อนนะ เดี๋ยวค่อยกลับไปเจอกันที่หอเนาะ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายท้ายที่สุดละ สำหรับคลิปนี้ผมนั่งตัดมาหลายชั่วโมงมาก ไม่คิดว่ามันจะจบสักที โอเค คุณค่าที่ผมได้จากหนังสือ Jojonium ก็คือ หนึ่ง ผมได้เสพลายเส้นใหม่ของอาจารย์ต่อตัวละครทุกตัวเลย ที่อาจารย์เคยวาดมา ผมรู้สึกแบบเออลายเส้นเนี่ยมันดูสวยดี และอย่างเช่นผมชอบลายเส้นที่อาจารย์เขียนอ่าลายเส้นใหม่ของโปนาเลฟมากเลยเว้ยอ่ารู้สึกว่าเขาดูแบบมีความหล่อมากขึ้น เออ ผมรู้สึกว่าชอบดีไซน์ใหม่ของอาจารย์มากเลยเว้ย และอีกอย่างตอนแถมท้ายก็คือเอ่ออาจารย์อารากิกับเบื้องหลังตัวละคร ใช่ นั่นแหละทำให้เราได้รู้ลึกว่ากว่าจะได้ตัวละครตัวละครหนึ่งมาเนี่ย อาจารย์เนี่ยต้องไป research อะไรมาบ้าง อาจารย์แกมีแรงบันดาลใจอะไรบ้าง นั่นแหละคือข้อที่หนึ่งเว้ย นั่นก็คือเราได้เสพลายเส้นด้วย และเราได้รู้ถึงประวัติของตัวละครที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนนะ จากปากอาจารย์โดยตรงเลย ข้อที่สองก็คือราคา ราคาเนี่ยถือว่าประหยัดนะ จริง ประหยัดกว่า นี่ผมมันไปซื้อหนังสืออ่าเล่มเก่ามาสามเล่ม อ่า ก็คือหนังสือเล่มเก่าก็มีภาคสามตอนสุดท้ายใช่ไหม แล้วก็ภาคห้า สองเล่ม แต่ผมรู้สึกเสียดายเงินตรงนั้นมากเลยเว้ย ถ้าสมมุติว่าผมคิดได้ไม่ไม่คิดว่าจะเอาสามเล่มนั้นนะ แล้วมาซื้อ Jojonium สองเล่มอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าอย่างหนึ่ง เพราะว่า Jojonium เนี่ยมันเป็นการรวมเล่มตั้งแต่ภาคหนึ่งจนถึงภาคปัจจุบันเลย คือสมมุติง่ายๆก็คือผมซื้อ Jojonium มาเล่มหนึ่งกับเล่มสอง แล้วผมซื้อหนังสือเล่มเก่าของ Jojo ภาคภาคหนึ่งมา ซึ่งสองเล่ม Jojonium เนี่ยเป็นเนื้อหาของภาคหนึ่งทั้งหมดเว้ย แต่สิบเล่มที่ผมไปซื้อมาของภาคเก่ามันคือเนื้อหาของภาคหนึ่งเหมือนกัน และก็ราคาเนี่ยก็ถือว่าต่างกันมากเลย เพราะเล่มเก่าเนี่ยมันแทบจะแพงแล้ว เพราะมันหายากมาก ส่วนสองเล่มเนี้ยแค่สี่ร้อยกว่าบาทเอง ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับผม ไม่ต้องไปเสียตังค์เป็นพันเพื่อซื้อเล่มเล่มหนึ่งทั้งโคตรมาทั้งสิบเล่มหรอก โอเค นี่คือสอง สองอย่างที่ผมได้นะ สองอย่างที่ผมได้ สาม เนื้อเรื่องเรื่องราวเนี่ยมีการแปลใหม่ทั้งหมดเลยเว้ย ให้มันตรงกับต้นฉบับให้มากที่สุด อ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆ ภาคสาม เมื่อก่อนเนี่ยสมุดเล่มเก่าเนี่ยมันจะมีคำว่าวาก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  ซึ่งมันไม่มีคำว่า มูตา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  ส่วนมูตามูตามูตาเนี่ยบูตารัชเนี่ยเขาจะใช้เป็นว่าเปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์ ไม่ใช่แล้วนะ ตอนนี้ของ Jojonium เนี่ย โดยเฉพาะภาคสามเนี่ย เอ่อ ของ Star Platinum เนี่ย เขาจะใช้เป็นโอรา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 หมดเลยนะครับผม ก็สามารถไปอ่านก็ได้นะครับผม ก็เปลี่ยนหมดละ <laughs> เปลี่ยนให้มัน โอเค สรุปก็คือ หนึ่ง เราได้เสพลายเส้นใหม่ด้วย และเรารู้ประวัติของตัวละครที่มาจากปากของอาจารย์เอง สอง ก็คือความประหยัดความคุ้มค่า สาม เนี่ยก็คือเนื้อหามีการแปลใหม่ทั้งหมด ทำให้มันตรงกับต้นฉบับได้มากที่สุด ซึ่งผมก็ถือว่าพอใจ Jojonium พอสมควรเลย แล้วทีนี้ผมก็จะมาพูดถึงว่าระหว่าง Jojonium กับ เอ่อ หนังสือเล่มเก่าเนี่ย อะไรเนี่ยมีความคุ้มค่ามากกว่ากัน คำตอบที่ทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าผมจะตอบว่าอะไรก็คือ Jojonium ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นการรวมเล่มใหม่ทั้งหมดเลยเว้ย และทีเนี้ยมันก็จะแบ่งภาคออกเป็นอย่างชัดเจน โดยใช้รูปภาพนะ โดยใช้รูปภาพที่ที่ที่ผมเห็นนะ จากรูปภาพตัวละครเว้ย อย่างเช่นเล่มหนึ่งเล่มสองเนี่ยจะเป็นโจนาธานกับบารอนเซเปลลี่หรือว่าวิวเอเซเปลลี่นะครับผม ก็จะรู้เลยว่าตรงนี้ภาคหนึ่งแน่นอน ส่วนภาคอื่นๆก็จะแบ่งเป็นตัวละครตามเรื่อยๆ แล้วมันทำให้เรารู้ว่าเออเรากำลังดูภาคไหนอ่านภาคไหนอยู่นั่นเองนะครับผม ส่วนโอเคก็ถือว่าผมแนะนำ Jojonium ดีกว่านะสำหรับใครที่เป็นนักสะสมรุ่นใหม่ว่าเอออยากจะติดตามเนื้อหา Jojo ภาคก่อนๆเนี่ยไปหาติดตามที่ไหนดีโดยที่ไม่ต้องซื้อหนังสือเล่มเก่าให้มันวุ่นวายแล้วก็เปลืองสตังค์นะผมแนะนำเลยว่า Jojonium จะเป็นคำตอบที่ดีสำหรับคุณอย่างแน่นอนนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ หมดช่วงเวลา MistaTalkTime แล้วนะครับผมผมก็จะ ก็อย่าลืมอันนี้อาจจะเป็นการตัดต่อที่ผมเนี่ยพูดแบบไม่ค่อยนั้นไงงั้นก็ขอขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้แล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Mista Lifestyle ด้วยนะครับคลิปออกทุกวันพุธ ศุกร์เสาร์นะครับผมก็ นั่นเองก็สามารถมาติดตามกันได้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดการ แจ้งเตือนคลิปมาออกใหม่ทุกสัปดาห์เลย every day every time อ่ะถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่บอกว่าในแต่ละวันเนี่ยผมจะทำอะไรบ้างวันพุธเนี่ยจะเป็น vlog ครับคือช่วงเวลาที่ผมอยู่ในมหาลัยว่าในมหาลัยเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างโดยเฉพาะมหาลัยแม่ฟ้าหลวงที่ผมเรียนอยู่นะก็สามารถ ก็สามารถมาดูกันได้ทุกคนที่คนที่อยู่เชียงรายก็รู้อยู่แล้วว่าแม่ฟ้าหลวงเป็นยังไงเนาะส่วนวันศุกร์เนี่ยก็จะเป็นช่วงอนิเมะ Talk Time เว้ยก็จะเป็น ช่วงแบบอนิเมะ แบบ ผมเป็นคนชอบดูอนิเมะไงแล้วผมก็อยากจะพูดถึงเรื่องอนิเมะต่างๆนานาแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องวิจงวิจารณ์อะไรพวกเนี้ยผมว่าจะพูดได้เป็นกลางที่สุดพยายามไม่แบบเอาเอาเอาตัวเองเป็นหลักอะไรพวกเนี้ยไม่ส่วนวันศุกร์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆนานานะครับผมเรื่องราวต่างๆแบบผมอาจจะแรนดอมว่าผมจะลงเรื่องอะไรอาจจะเป็นเรื่องสั้นอาจจะเป็น เอ่อเรื่องเกมอะไรพวกนี้ผมก็ชอบเล่นเกมนะ แต่ผมมีช่องเล่นเกมของผมอยู่ก็คือ Facebook Gaming นะครับผมชื่อช่องก็มิสตาไม่มีไลฟ์สไตล์นะ มีแต่คำว่ามิสตาอย่างเดียวผมเล่นเกม Valorant แล้วก็ Dead by Daylight กับเพื่อนๆ ทุกแทบจะทุกวันเลยแหละ แล้วก็มี stream อยู่ตรงนั้นด้วยทุกวันเลยก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนเนาะ บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวต้องลาแบบนี้ So Platinum ぶつかばつ。